สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Real Drag Bike Racing อีกแล้วนะครับผมแล้วในคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือนะครับผมจะมา test อ่ารถคันหนึ่งนะครับผมอ่าเรามาดูกันว่ารถคันที่ผมจะ test เนี้ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผมมันจะทำเวลาได้เท่าไหร่มันจะแรงขนาดไหนนะครับผมโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมโดยนะครับทุกคนผมจะ quest ในโหมด Quick Race นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูสนามก่อนเลยดีกว่านะครับว่าผมจะ test สนามไหนบ้างนะครับผม นี่ฮะทุกคนผมจะ test ด้วยกันสามสนามนะครับผมมีสนามจาการ์ตา Drag นะครับผมสนามนี้นะฮะมีระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็ อ่า สนามอันนี้เนี่ยผม Track Drag สองนะฮะสนามนี้ก็มีระยะทางห้าร้อยเมตรเหมือนกันครับผมแล้วก็สนามที่สามที่เราจะ test นะครับผมเป็นอ่า Track Drag สามนะครับผมสนามนี้นะครับมีระยะทางอยู่ที่อ่าหกร้อยเมตรนะครับผมโอเคฮะทุกคนก็สนามที่ผมจะใช้ test รถวันนี้นะครับก็มีสามสนามด้วยกันนะครับผมมี สนามจาการ์ตา Drag นะครับผมแล้วก็ Track Drag สอง Track Drag สามนะครับผมโดยสามสนามนี้จะเป็นสนาม drag นั่นเองนะผมโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งรถนะฮะผมแบบว่าได้แต่งไว้แล้วเนาะ <laughs> ได้อัปเกรดไว้แล้วนะฮะ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะครับ ก็คือรถที่ผมจะไป test วันนี้นะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับผม Jupiter เอ็ม เอ็กซ์ Drag นะครับผมซึ่งเนี้ยรถคันนี้เนี่ย ผมขอเรียกว่าเป็นอ่ารถแดดแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเหมือนอ่าแดดในประเทศเรานะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็จะขอเรียกแดดแล้วกันนะครับ อืมโอเคฮะทุกคนก็คือในคลิปนี้นะครับเราก็จะมา test แดดคันนี้แหละครับผมซึ่งแดดคันนี้นะฮะผมแบบว่าได้อ่าอัพเต็มแล้วนะครับเห็นไหมครับอ่าแล้วเรามาดูค่า stat นะครับผมที่เขาบอกนะฮะมันสามารถทำความเร็วอ่าสูงสุดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอเคฮะทุกคนมันจะแรงจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมมันจะวิ่งเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหรือเปล่านะแล้วแบบว่าห้าร้อยเมตรนะครับมันจะเข้าเส้นชัยเวลาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หกร้อยเมตรจะเข้าเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อ่าฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปที่สนามนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาที่สนามจาการ์ตา Drag เลยนะครับผมก็จะ test สนามนี้ก่อนเลยนะครับผมไปครับ โอเคครับทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับผม ก็แดดคันนี้เนี่ยทำเวลาไปได้สิบเจ็ดวินาทีนะครับผม ผมถือว่าก็ แบบว่าไม่แบบว่าไม่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะก็พอได้นะครับผมเห็นไหมครับ อ่าก็ระยะทางห้าร้อยเมตรได้ประมาณนี้เลยนะครับผมสิบเจ็ดวินาทีนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวมาสนามที่สองนะครับผมสนามนี้ก็ชื่อว่า Track Drag สองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับผมมันจะทำได้เท่าเดิมหรือเปล่าสิบเจ็ดวิเท่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเร็วกว่านะผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอเคฮะทุกคนก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหุ้ยทุกคนมันเร็วกว่าเดิมครับผม <laughs> เออทำได้สิบหกวินะครับก็ห้าร้อยเมตรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันเร็วกว่าสนามแรกเนาะเหลือสิบหกวินะครับ เออถือว่าเจ๋งเลยว่ะคันนี้นะครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นสนามสุดท้ายที่เราจะ test กันในคลิปนี้แล้วนะครับเป็น track drag สามนะผมสนามนี้มีระยะทางหกร้อยเมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปครับ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ หกร้อยเมตรสิบแปดวิเฮ้ยทุกคนคือแบบว่าเพิ่มมาร้อยเมตรก็เพิ่มมาแค่วิเดียวนะครับผมถือว่ารถคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้ว นี่ฮะก็แรงเหมือนกันนะครับ โอเคฮะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการ test รถให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าไอ้แดดคันนี้เนี่ยมันจะ ทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับผมก็ห้าร้อยเมตรเนี่ยทำเวลาได้สิบเจ็ดวิในสนามอ่าจาการ์ตา drag นะครับผมแล้วก็สนาม track drag สองนะฮะห้าร้อยเมตรทำเวลาได้สิบหกวินะครับผมแล้วก็ track drag สามอ่าระยะทางหกร้อยเมตรก็ทำเวลาได้สิบแปดวินาทีนะครับผมโอเคฮะ ถือว่าแรงพอตัวเลยดีกว่าเลยนะครับผมนี่ครับเออ แล้วก็สวยอีกต่างหากนะครับนะครับ โอเคฮะทุกคนคลิปนี้นะครับก็ผมมา test ให้ดูนะครับหวังว่ารถคันนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวทางในการที่แบบว่าทุกคนเอาไปเล่นออนไลน์นะผมว่าเฮ้ยมันแรงจริงหรือเปล่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็เอามา test ให้ดูนะครับผมอืมก็ผม ผมว่ามันก็แรงพอตัวเหมือนกันนะครับผม ก็แบบว่าทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้วแบบว่าก็เอาไปอ่า เอาไปเล่นในออนไลน์แข่งกับเพื่อนก็ได้เนี่ยผมว่าเฮ้ยคันนี้มันแรงหรือเปล่าอะไรมันมันดีหรือเปล่านะครับผมก็ผมก็ test ให้ดูนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะงั้นคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ